กลายเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงบันเทิงและสังคมออนไลน์ครับเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังแห่งรายการโหนกระแสประกาศดำเนินการทางกฎหมายฟ้องร้องเบียร์ The Voice นักร้องสาวจากเวที The Voice Thailand หลังจากมีการโพสต์ข้อความในลักษณะพาดพิงสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อชื่อเสียงพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับพิธีกรขวัญใจมหาชนที่ไม่เคยยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียงของเขาง่ายๆเมื่อเบียร์ The Voice นักร้องสาวจากเวทีชื่อดังโพสต์ข้อความวิจารณ์ซึ่งมีความหมายและน้ำเสียงที่ทำให้เกิดความเสียหายอย่างชัดเจนพี่หนุ่มกรรชัยจึงไม่รอช้าครับเดินหน้าฟ้องหมิ่นประมาทพร้อมยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องขำๆที่สามารถปล่อยผ่านได้พี่หนุ่มกรรชัยเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับว่าการตัดสินใจดำเนินคดีในครั้งนี้เป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีและความจริงพร้อมยืนยันว่าทำไปตามกระบวนการทางกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาพี่หนุ่มบอกนะครับว่าผมให้โอกาสมานานแล้วไม่อยากมีเรื่องกับใครแต่เมื่อมันกระทบถึงเกียรติยศและทำให้คนเข้าใจผิดผมก็ต้องปกป้องตัวเองและเพื่อให้สังคมได้เห็นข้อเท็จจริงสำหรับรายละเอียดของคดีนะครับพี่หนุ่มกรรชัยระบุนะครับว่าเป็นการฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาซึ่งมีโทษตามประมวลกฎหมายอาญาพร้อมทั้งมีการรวบรวมหลักฐานทั้งข้อความโพสต์และคลิปเสียงที่เกี่ยวข้องไว้เรียบร้อยแล้วเบื้องต้นทนายความของพี่หนุ่มได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลและคาดว่าจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องในเร็วๆนี้ขณะที่ฝั่งสาวเบียร์เดอะวอยซ์ก็ยังไม่มีการออกมาให้สัมภาษณ์หรือตอบโต้ประเด็นนี้อย่างเป็นทางการขณะเดียวกันครับกระแสในโลกออนไลน์ก็มีความเห็นที่มันแตกต่างออกเป็น2ฝ่ายบางส่วนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มกรรชัยที่เลือกใช้กระบวนการทางกฎหมายแทนการตอบโต้ด้วยวาจาขณะที่อีกส่วนจับตาดูว่าเรื่องราวนี้มันจะจบลงอย่างไรอย่างไรก็ตามครับภายหลังจากที่เป็นประเด็นออกมานะครับหลายคนก็มองว่าพี่หนุ่มจะฟ้องจริงหรือฟ้องไม่จริงล่าสุดครับพี่หนุ่มกรรชัยออกมาโพสต์หมายศาลโดยระบุข้อความเอาไว้นะครับว่าคำฟ้องจากนักข่าวกากๆคนหนึ่งซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าดีแล้วพี่หนุ่มจะได้ดับความมั่นสักทีเอาเป็นว่าก็ติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าสาวเบียร์เองจะต้องรับมือกับการฟ้องร้องที่ไม่ใช่แค่การด่าแล้วจบหลังจากพี่หนุ่มกรรชัยเปิดเกมเดินหน้าฟ้องในขณะที่เบียร์ยังไม่มีการออกมาชี้แจงข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการแต่ไม่ว่าเบียร์จะออกมาแถลงอะไรถ้าคดีนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชื่อเสียงของพี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่แค่การพูดถึงบนโลกออนไลน์อีกต่อไปแต่จะกลายเป็นเรื่องทางกฎหมายที่ต้องมีบทเรียนให้สังคมว่าคำพูดของคุณอาจต้องรับผิดชอบ